สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูความรู้สึกนะคนคนนั้นของคุณนะ ประจำชาวราศีเมษลัคนาเมษไม่จำกัดระยะเวลา ไม่ว่าคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็ได้นะ ความรู้สึกจากคนคนนั้นของคุณประจำชาวราศีเมษ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บางทีมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าคนคนนั้นบอกคุณได้ ถ้า เสมือนว่าคุณและเขาไม่มีการพูดคุยไม่มีการเจอหน้าหรือไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เราจะใช้ไพ่ข้อความรัก ที่หมอแจนทำไว้นะคะ เปิดให้คุณด้วยสิ่งที่เขาอยากพูดหรืออยากบอกคุณ ขอดูความสัมพันธ์ไพ่4ใบนะคะ เดสนะคะความสัมพันธ์นี้น่าจะจบลงแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้สอนนะอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ พลังงานไพ่เดวิลนะคะ น่าจะมีการจบจากสถานการณ์ที่เจอกันนะคะแสดงออกถึงความเย็นชานะคะราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็เราพยายามจะปล่อยวาง ไม่อยากจะคิดถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นและก็เคยจบไปแล้วนะคะ เราจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องตามหลักกฎของสังคมกฎของประเพณีกฎของศาสนานะคะ ตอนนี้นะความสัมพันธ์นี้มันเป็นการนิ่งเงียบแล้วก็โฟกัสที่ตัวตนของแต่ละฝ่ายโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของตัวเอง ปล่อยวางเกี่ยวกับความรู้สึกที่เหมือนว่า มันจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าในภาพความทรงจำ นะคะ ตอนนี้นะความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยมันเป็นความอยากอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งเราก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้งบางครั้งเราก็คิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้กลับมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะเจ็บปวดเสียใจร้อนรนกระวนกระวายใจเหมือนเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่นิ่งนะคะและก็ไม่สามารถควบคุม control ชีวิตไม่ว่าการทำงานหาเงินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเราไม่สามารถควบคุม control ได้เลยเรานะคะทำตาม หรือนะคะ ทำตาม พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างของคนที่เรา ชอบนะคะเหมือนเราเลียนแบบ นะเราลอกเลียนแบบเราชอบสิ่งที่เขาเป็นเพื่อ ให้ทำเหมือนว่าเรากับเขาเนี่ยชอบอะไรเหมือนกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะคะ ชอบเหมือนกันศีลเสมอกันนะอะไรสิ่งนี้ในความคิดของเราแต่บางความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ตัวตนจริงๆของเรานะคะเราพยายามเป็นเหมือนเขาชอบเหมือนเขาชอบอะไรยี่ห้อเดียวกับเขาสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราเคยกระทำคือการไม่เป็นตัวของตัวเอง เรารักเขา จนเราลืมตัวตนที่แท้จริงของเราหรือจิตวิญญาณของเราเอง นะ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้จบไปแล้วในพลังงาน มันไม่สามารถเป็นแฟนได้นะ แล้วก็แต่เราอ่ะก็ยังมีคนนี้ติดอยู่ในความรู้สึกเราแสดงทีท่าเหมือนว่าเย็นชาหรือไม่ต้องการคนคนนี้ในความสัมพันธ์นะคะแต่ในภาพความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่สิ่งนั้นเหมือนคุณบังคับตัวเองว่า ต้องเย็นชาต้องมีความสุขต้องซ่อนนะคะซ่อนความรักที่มีต่อคนคนนี้นะ หรือว่าต้องทำทีท่าเหมือนว่าฉันไม่ได้ต้องการความรัก ฉันปล่อยวางเรื่องความรักได้ฉันมีอารมณ์ที่มั่นคงฉันไม่ได้อยากเป็นคนนั้นของเขาแต่ในภาพความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นที่เราแสดงออกนะคะ ถึงแม้คนอื่นอาจจะ ไม่ได้รู้หรือไม่ได้เห็นอะไรบางอย่างที่พฤติกรรมเรานะเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่ความเป็นจริงภายในใจในอารมณ์ความรู้สึกมันไม่สามารถหลอกนะคะพลังงานนี้เกิดขึ้นกับไพ่ทาโร่อันนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับ พิจิกพฤษภมังกรนะคะที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคุณนะใครบางคนเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแล้วก็ นะมีพลังงานที่ความสัมพันธ์นี้เจ็บปวดเสียใจหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะราศีเมษและลัคนาเมษนะ เอาละค่ะมาดูความรู้สึกซิแน่นอนแหละความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้ มันยังไม่ทันเกิดขึ้นแต่มันต้องจบเพราะความไม่ถูกต้องหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ คุณอยากเป็นคนดีในสายตาของบุคคลอื่นคนคนนั้นก็อยากเป็นคนดีในสายตาของบุคคลอื่นนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์อันนี้นะมันไปไม่ได้มันแค่ซ่อนไว้ในห้วงความทรงจำ มาดูซิคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ มันเป็นไพ่ของความเหงาความรู้สึกขาดแคลนความกลัวความกังวลตอนนี้ความสัมพันธ์ของราศีเมษและลัคนาเมษหมอเห็นถึงสถานการณ์ของ มันมีข้อจำกัดการไม่สามารถลงทุนในความสัมพันธ์ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่ไม่ไว้วางใจนะความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าอยากจะโทรหาอยากจะพูดคุยอยากจะทำอะไรให้มันราบรื่นหรืออยากจะแก้ไขคนคนนี้อยากแก้ไขหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ที่อยากแก้ไขก็คืออยากจะพูด นะอยากจะพูดอะไรบาง อยากจะพูดอยากจะบอกความรู้สึกหรือความไม่ไว้วางใจ เอาง่ายๆนะคะ คนคนนี้เหมือนมีเรื่องอะไรที่ ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกนะเหมือนว่าคุณไม่ได้เจอเขาเขาไม่ได้เจอคุณ แล้วก็มันเป็นสถานการณ์ของความเหงานะคะเขาอะอยากจะเจอคุณนะคะแต่อาจจะไม่ได้รู้ที่อยู่นะคะหรือคุณอาจจะบล็อกเบอร์โทรเบอร์ไลน์เขาแล้วเขาอยากโทรหาคุณแต่เขาไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้แต่หมอมองเห็นถึงคนนี้น่าจะแอบดูหรือส่องหรือดูคุณอยู่ไกลๆทางโซเชียลออนไลน์ สมมุติถ้าทำงานที่ออฟฟิศเดียวกันก็คือคนคนนี้ก็ยังแอบมองแล้วก็คิดว่าเอ๊ะคุณเป็นอะไรหรือเปลี่ยนไปมันเหมือนคุณรู้ว่าคนคนนี้นะคนของคนคนนั้นน่ะไม่ได้ชอบคุณแล้วคุณออกมาห่างไกลแล้วพฤติกรรมคุณน่ะแปลกไปหรือเปลี่ยนไปไม่แสดงออกความเป็นเพื่อนเหมือนที่เขากับคุณเคยคุยกันเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความห่างเหินหรือหมางเมินของคุณที่แสดงออกเหมือนไม่เป็นปกตินะคะทำให้คนนั้นแค่สงสัยนะว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะคือคุณไม่ได้ทำตัวปกติถ้าอยู่ในสถานที่เดียวกันออฟฟิศเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ ราศีเมษนะคะเมษคือเขาแค่สงสัยว่าเอ๊ะคุณเป็นอะไรคุณเปลี่ยนไปอะไรสิ่งนี้นะคะ นะราศีมีนเพิ่มเข้ามานะคะ ความรู้สึกว่าตัวคุณนะน่าจะไม่ไว้ใจนะไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจนะคนคนนั้นก็คิดเหมือนกันว่า มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนว่าความสัมพันธ์ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปกปิดหรือตัวคุณห่างมาหรือทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือไม่บอกความรู้สึกภายในใจเขาคิดสิ่งนี้นะคะสิ่งที่เขารู้สึกก็คือคุณมีอะไรที่ปิดบังเขาไม่บอกนะอาจจะเป็นความกลัวของคุณที่ซ่อนไว้ก็ได้หรือความไม่ไว้ใจนะไม่ไว้ใจเขานะก็ได้ มีอารมณ์ที่เหมือนโมโหหรือโกรธนะมีอารมณ์โมโหหรือโกรธเขานะ ความรู้สึกของคนนั้นที่ส่งมานะคะ ตอนนี้มีความลังเลใจและความเจ็บปวดเสียใจเหมือนเขารู้สึกเหนื่อยนะเหนื่อยกับ การรอคอยหรือการไม่ได้คุยกันการไม่รู้นะคะการไม่ได้เดินทางไปหากันหรือไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกันเรื่องงานเหมือนเขารู้สึกเหมือนเหนื่อยอะนะคะที่ไม่ได้พูดคุยคล้ายๆเหมือนคนหมดพลังงานไม่ได้เติมกำลังใจเช่น บางทีคนนี้อาจจะได้เจอหน้าคุณได้คุยกันเรื่องงานหรือโทรหากันเมื่อเขารู้สึกเหนื่อยใจขาดกำลังใจก็โทรหาคุณนะคะมันก็เลยเป็นความแบบความสบายใจที่คุยกันอะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ ตอนนี้คนนี้รู้สึกเหนื่อยนะหนักอกหนักใจหนักอกหนักใจที่เอ๊ะทำไมไม่ได้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้มาร่วมงานนะคะเขารู้สึกเหมือนรู้สึกไม่สบายใจหมอมองถึงพลังงานคนเหนื่อยเหนื่อยกับพลังงานชีวิตเช่น คุณนะคะตัวเขาเปรียบเหมือนโทรศัพท์ ตัวคุณเปรียบเหมือนสายชาร์จ หรือการชาร์จพลังงานหรือแบตเตอรี่นะคะ คนนี้ low bat low bat นะพลังงานหมดนะคะรู้สึกว่ามันเหมือนเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะเจ็บปวดเสียใจที่มันไม่มีความสบายใจ แสดงว่าคุณและเขามีปัญหาไม่ได้เคลียร์ใจนะคะ ไม่ได้กลับมาเจอกันในสังคมหรือในชุมชน เช่น คุณและเขาร่วมงานไม่ว่าจะนานๆเจอกันหรือเจอกันในออฟฟิศเดียวกัน มันเป็นความเหินห่างที่ออกไป และเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือสิ่งใด แสดงว่าคนคนนี้น่าจะไม่รู้ว่าคุณชอบหรือรักเขา แล้วอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนรู้จักหรือนานๆเจอกันครั้งหนึ่ง อยากจะเป็นแฟนหรืออะไรสิ่งนี้แต่คนคนนี้ไม่รู้เขาเลยไม่สบายใจในพฤติกรรมที่ น่าจะเป็นตัวราศีเมษลัคนาเมษเองที่แสดงออกว่า <coughs> เราไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้ว <coughs> คุณนะปิดกั้นนะปิดกั้นการติดต่อสื่อสาร น่าจะมีการบล็อกเบอร์โทรบล็อกไลน์บล็อกโซเชียลอะไรสิ่งนี้นะคะถ้าเป็นเพื่อนใน Facebook คือเราต้องบล็อกคนนี้ออกไป คนนี้มีความไม่สบายใจ มันเหมือนไม่เข้าใจ นะไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น คุณถึงน่าจะหายไปจากวงโคจรมากกว่า วงโคจรของ ถ้าร่วมงานหรือนานๆเจอกันทีหนึ่ง ไม่ว่าด้วยอาจจะเป็นสังคมเพื่อนที่โรงเรียน หรือว่านานๆต้องไปเจอกันในคอร์สในคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือมันไม่ไปเจอเหมือนเดิมแล้วอ่ะ มันไปแล้วมันห่างไปอะไรสิ่งนี้นะคะ หมอเห็นถึงการรอคอยของเขาคนคนนี้ของคุณนะคะ โดยที่คนนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรหรอกนะคะไม่สามารถทำอะไรได้เรามาดูนะคะ ข้อความนะ เจ็บน้อยลัง <laughs> ไม่ใช่เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม ความเจ็บปวด ยังคงงดงามในใจผมเสมอ ไม่คิดจะไปหาผมบ้างเหรอ ทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอ ผมรู้ตัวช้าไป ฉันขอโทษนะ ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้น แต่ยังคงงดงามในใจผมเสมอ กระครั้งหนึ่งของความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือน คิดถึงทุกวันนะ พี่ใจร้าย กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วความรักเป็นเรื่องที่เจ็บปวด คิดถึงผมบ้างไหม ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครสักคนจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้ คิดถึงคืนที่มีแต่เราสอง คิดถึงคำนั้น ที่พูดแต่ในใจ เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิม มันเป็นพลังงานของการรอที่คุณจะไปหาเขานั่นแหละนะ แต่คุณไม่ไปแล้วนะ คิดถึงตอนนั้นผมว่ามันก็ดีนะ เอาอีก2ใบนะ ถึงเธอจะกุมมือฉันช่วงสั้นๆ แต่จะกุมหัวใจฉันตลอดไป พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้าแต่กาลเวลาพิสูจน์รักเรานะคะเอาละค่ะประมาณนี้นะราศีเมษและลัคนาเมษสิ่งที่เขาอยากจะพูดหรืออยากจะบอกนะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง เอาละค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ